ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนที่พักอุ่นๆให้กับทีมงาน กระบี่ทิพา รีสอร์ท
กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกาย มีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอโลกใบนี้ มันจะมีในความงด
ว้าวตาทำอะไรอยู่สวัสดีครับ
ไปไหนมา
พี่ไปดูห้องพักมา ตอนนี้เราอยู่ที่กระบี่ทิพารีสอร์ทนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็หาน้องไม่เจอปรากฏว่าน้องมาหลบอยู่แถวนี้แล้วนี่คืออะไร
ก็เห็นว่าแบบเดินเหนื่อยๆก็เลยสั่งอาหารมารอ นี่อาหารแต่ละเมนูที่สั่งมารอพี่อินนี่เชฟ
ว้าว
recommend เลยนะคะ
น้องผมน่ารักเสมอรู้ใจนะครับอันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
วันนี้เหรอ ตัวนี้เลยก็เด่นมาก เป็นกระพงทอดน้ำปลานะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยำเนื้อย่างองุ่น
อันนะ
นะปกติชอบทานเนื้อใช่ไหม
อันนะ ใช่ใช่
เลยสั่งตัวนี้มาให้เอาใจแล้วก็ตัวนี้เป็นไก่ทอดสมุนไพรค่ะสูตรพิเศษของทางโรงแรม
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้
ข้าวผัดอะไรอ่ะ
เห็นหน้าตาอย่างนี้เหมือนข้าวผัดทั่วไปแต่ว่ารับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าเป็นข้าวผัดทิพา
ข้าวผัดที่พา
อ่า
มาแสดงว่าเป็น signature ของที่นี่สิ
และอีกหนึ่ง ใช่ และอีกหนึ่งเมนู
ว้า
หาทานได้ยากในกรุงเทพนะ
ว
ตัวนี้เป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างค่ะคุณผู้ชม ดูจากสีและกลิ่นแล้ว อือหือ
แกงเห็ดหรือแกงเผ็ด
แกงแกงเผ็ดเป็ดย่าง
<laughs> เล่นนะเพี้ยนเลยเป็นไงล่ะ
เล่นซะงงเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องลองชิมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าที่พักที่นี่
เป็นยังไงคะ
สวยแล้วน่ารักยังไงบ้าง
เห็นแบบเดินแบบวนรอบเลยนี่ ใช่ไหม
อืม
เป็นไง
เนื้อนุ่มมากเลยรสชาติมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อเลยฮะ
ใช่ตอนนี้เราก็
ยังไงก็ตามครับ พี่คิดว่าที่เนี่ยเหมาะที่จะเป็นที่พักสำหรับหลาย ๆ คนนะฮะที่กำลังหาวันหยุดยาวหรือวันท่องเที่ยว หรือวันทำงานก็ตามนะครับ
อืม
กระบี่ทิพารีสอร์ทนะมีสถานที่พักผ่อน แล้วก็มี facility มากมายให้ทุกคนเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้ที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ห้องพักที่นี่ครับแบ่งมีหลายประเภทเลยครับ โดยเฉพาะห้องที่เป็นแบบห้อง deluxe นะฮะก็เป็นห้องที่แบบว่ามีสองเตียง
อืม
แบบมาเป็นเพื่อนกันก็นอนแยกเตียงกันได้
อืม
หรือว่ามีแขกต่างประเทศมาด้วยกันก็นอนได้ในห้องเดียวกันที่เป็นสองเตียงนะครับ
อ่า ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบตึกใหญ่หน่อยก็เรียกว่า Grand Deluxe นะฮะก็เป็นเตียงเดียวเตียงใหญ่นะฮะ
อืม จะบอกว่าไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม ใหญ่มาก
อ่าอย่างเช่นคู่สามีภรรยาก็สามารถนอนได้แถมยังมีเตียงเล็ก
อืม
ๆ อีกเตียงหนึ่งนะครับบางทีก็ไม่ต้องเสริมเตียงนะ
สำหรับนั่งเล่นอะไรอย่างนี้
อืม
หรือว่าหรือว่า
มีลูกน้อยอ่ะ
อ่าอะไรอย่าง
ก็ไปนอนเตียงนั้นได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ยังมีห้องอีกห้องครับ ที่เป็นห้องเรียกว่า Family Deluxe นะฮะห้องนี้
ใหญ่มาก
มีสองห้องเลยนะ อยู่ในห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันอืม
อืมเท่ากับว่าห้องนี้อยู่ได้ถึงสี่คนถ้ามี
อืม
พิเศษอีกสองท่านก็สามารถอยู่ได้เป็นหกคนเลยนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับมันต้องรวม เอ บี เอฟ อันนี้ก็ต้องแจ้ง reception ด้วยว่า
อืม
มาหกคนอะไรประมาณนี้ครับ
อะไรอย่างนี้
แต่สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติแบบน้องตักนะ มี
เป็นไงคะ
บ้านแบบ teak house ฮะ
จริงเหรอ
อยู่กับธรรมชาติเลย
จะบอกว่าจะบอกว่าห้องที่รักอยู่นี่ก็ธรรมชาติแล้วนะเปิดเปิดกระจกไปปึ้งโอ้โหเจอวิวแบบภูเขาตอนเช้าแล้วหมอกแล้วแบบอื้อหือสุดยอดค่ะคุณผู้ชม
อืม สุดสุดจริงๆสวย
อากาศดีมาก
ใช่ฮะตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับอยู่ที่กระบี่ประเทศไทยฮะไม่น่าเชื่อครับว่าที่นี่อากาศดีจริงๆ
ค่ะ ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเดินแล้วแบบสูดโอโซนนะแบบอื้อหือชุ่มปอดมากค่ะคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะตอนนี้อากาศกำลังดีค่ะ
ที่สำคัญครับ อยู่ติดกับอ่าวนางอยู่ติดกับถนนคนเดินคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเดินออกไปหน้าโรงแรมนะ
ใช่
มีร้านสะดวกซื้อมากมาย
ค่ะ
แล้วก็มีพวกขนมโรตี
อ่า
นะของโปรดเลยเนี่ย
<laughs>
เยอะแยะแล้วก็สตรีทฟู้ดก็มีครับใครชอบแบบชิลๆชอบแบบบ้านๆนะก็เชิญได้เช่นกันหลังจากที่เล่าเรื่อง
เป็นไงคะ
โรงแรมนี้นะครับว่าเขามี facility อะไรมีที่พักแบบไหนบ้างนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ได้เวลาทานแล้ว
ให้ลอง
นี่ก็เป็น อีกหนึ่ง facility ของ กระบี่ทิพารีสอร์ทเลยครับ
นี่ให้ลองพี่ แล้วพี่จะติดใจค่ะบอกแล้วว่ารสชาติข้าวผัดที่เนี่ย แซ่บมาก
น้องผมน่ารักไหม
<laughs> ให้ลองทานดูว่ามันอร่อยจริงๆสำหรับว่าใครที่อยากจะทานแบบเป็นอาหารจานเดียวอะไรอย่างงี้ก็เป็นนี่ก็ได้
สวยด้วย อืม อืม
อร่อยไหมเนาะ
อืมคล้ายๆข้าวผัดปู
ใช่แต่ว่าเป็นรวมเลยมีทั้งไม่ทราบว่าเป็นเป็นเนื้อเป็นปลาหมึกเป็นทุกอย่างรวมแต่ว่ารสชาติเขาอะ
นะเป็นเนื้อนะ
สุดยอดค่ะคุณผู้ชม
อืม
อืม
นะเขาถามผมว่าที่เนี่ย
ได้
จะให้คะแนนเท่าไหร่ จากห้านะครับ ผมให้ห้าเต็มเลยอะ เป็นไรหรือรู้ไหม
หนูให้ห้าครึ่งได้ปะ
แตกประหลอดไปเลยฮะทะลุประหลอดไปเลยใช่ไหมเป็นอะไรที่แบบว่า
เป็นไงคะ
บรรยากาศโดยรอบนะสมบูรณ์จริงๆมีสระว่ายน้ำมีรถรับส่งนะครับ
อืม
มีอาหารที่ดีบรรยากาศที่ล็อบบี้ชอบมากเลยเหมือนเราย้อนยุคนะ
ใช่ อ่าสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะมาแบบพักผ่อนจริงๆอะ
อืม
แล้วแบบบรรยากาศแบบ เงียบสงบธรรมชาติเดินสูดโอโซนกันแบบชุ่มปอดเลยค่ะคุณผู้ชม
มีเรื่องหนึ่ง
ฮะ
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน ที่นอนที่นี่นอนแล้วรู้สึกยังไง
หลับสบายมากจะบอกว่าเป็นโรงแรมที่มาแล้วแบบหัวถึงหมอนปึ้งทุกอย่าง shutdown เลยค่ะ
เป็นเพราะอะไรเตียงคุณภาพดีหมอนดีไหม
ด้วยหมอนด้วยแล้วก็รู้สึกว่าด้วยบรรยากาศภายในห้องที่ทำให้รู้สึกว่าขนาดว่าเรามาคนเดียวอย่างเงี้ยอย่างตักแต่นอนคนเดียวใช่ไหมคะรู้สึกว่า นอนแล้วแบบนอนหลับสนิทอะ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะบอกได้เลยครับว่าคุณภาพของที่พักจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมสามารถใช้ตัวเองเป็นตัวชี้วัดได้อย่างผมเป็นคนนอนง่ายจริงๆที่ไหนก็นอนได้แต่มาที่นี่นะครับ นอนห่มผ้าแอร์นี่หนาวอ่ะ
อืม
หนาวจริงจนต้องแบบไป warm มันให้แบบปรับเบาสุดแต่ว่ายังไงก็ตามถ้า คุณผู้ชมครับติดขัดอะไรในสิ่งที่ผมพูดไปแล้วแล้วคุณผู้ชมมาใช้บริการถ้ามันติดขัดอะไรบอกผม
อ่า
เดี๋ยวผมจะจี้ให้ครับว่ามีคนมาใช้นะอาจจะติดขัดตรงไหนเนี่ยผมจะได้ จะได้เห็นผลเร็วขึ้นเอออย่างนี้ดีกว่าแต่ผมรับรองครับมาที่นี่ถ้าบอกว่าดูจากรายการของเรานะฮะแล้วถ้าได้รับความสะดวกสบายก็ขอให้บอกต่อก็แล้วกันนะครับติดขัดอะไรก็บอกเราผมจะได้ช่วยแนะนำการบริการให้ดีขึ้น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 เรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้ฮะคุณผู้ชมครับก็ต้องขอขอบคุณกระบี่ทิพารีสอร์ทครับ
ค่ะ
ที่ ได้เอื้อเฟื้อสถานที่เอื้อเฟื้ออาหารแล้วก็ดูแลพวกเราทีมงานที่
เอื้อเฟื้อสถานที่ แล้วก็ อย่างดีมาก
มาหลบทำสารคดีท่องเที่ยวที่เมืองกระบี่แห่งนี้ครับนำไปให้คุณผู้ชมได้ดู
ค่ะ
ผมกลับเลือกที่นี่เป็นที่พักพิงในช่วงการทำงานเกือบสิบวันนะครับดังนั้นบอกได้เลยครับว่าเพราะอะไรเพราะว่าดีไงฮะผมถึงเลือก
ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมานะคะเราจะรู้ว่าการหลับสนิทหลับสบายแบบนี้เป็นอย่างไร
การพักผ่อนนะต้องนอนให้เต็มที่นอนให้หลับสนิท
ใช่ ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในเทปหน้าเราจะพาไปชมโรงแรมดีๆที่ไหนอาหารอะไรอร่อยที่ไหนโปรดติดตามชมตอนต่อไปสำหรับวันนี้ครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทานต่อไหมคะ
ต่อเลย
ต่อเลย
ผมชอบทานเนื้อที่สุดเลย
อันนี้อันนี้
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเค
ค่ะและสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวกระบี่ในครั้งนี้นะคะก็ได้ไปผจญภัยกับโลกใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมตั๊กแตนนะคะก็อยากให้คุณผู้ชมได้มาผจญภัยแบบเราได้มาเที่ยวแบบเรากันบ้างค่ะ
ย
ก็การเดินทางในครั้งนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่
ค่ะ ค่ะสายการบินนกแอร์ค่ะ
เสื้อสวยๆครับจาก Equinox Outdoor ครับ
ค่ะรถเช่าเอวิสค่ะ
เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยเว็บไซต์เมืองไทย ดอทคอม
ค่ะและที่พักแสนสบายนะคะกับกระบี่ทิพารีสอร์ทค่ะ
ว้าวสำหรับการเดินทางของพวกเราในครั้งหน้านะครับจะพาคุณผู้ชมไปสนุกผจญภัยหรือชิลๆที่ไหนโปรดติดตามชมในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
บ๊ายบายฮะ
โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกาย